ไอ้น้องเดินก oh, ับบานอย่าได้รถนะเอาสองั้างดีลุกเอาเอาสองรอบเลยท่านใดครับสี่สิบบาททางเดียวไม่เอาเอาไปเลยครับสองั้งสี่สิบบาทฮะสองงฮะสองงเดี่ยวอายุหนรอบไม่กรอบไมรบ ลูกของตัวจ so? okay. uh, okay. uh, ังแบ่งกันไหมแบ่งคนซ้อมไหมเอาไปพี่รอ้ไหมอาลูกของตัวเอาแบ่งคนซ้อมเอาได้แต่ว่าต้องซื้อในราคาสี่สิบบาทนะสี่สิบบาทนะโอเคไหมแบงกเอ๋อไม่ต้องเบื่อตายในชุดนกพิราอ๋อไม่มีโอเคตาเป็นหนึ่งตายยีเดีเป็นต่างไม่ดีโอเคต้องอย่าล่ะรองเท้าก่อนรองเท้ 两个好多